ครับพี่น้องครับมื้อนี้ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับ ก็พาพ่อพาแม่พี่น้องนะครับ มา เบิ่ง ข้าวพันธุ์ ไก่ทองคำนะครับ ไก่ทองคำ89นะครับ ซึ่งตอนนี้ กำลัง ถอกแล้วก็แก่นะครับ ไก่ทองคำ89นะครับ อายุ 80 วันนะครับ อายุ 80 วัน กำลังแก่แล้วก็ถอกนะครับ กำลังสิแก่นะครับ ลักษณะพันธุ์นะครับ เป็นข้าวต้นเตี้ย นะครับข้าวต้นเตี้ยนะครับ พี่น้อง แล้วก็การจับตัวของเมล็ดดีนะครับ การจับตัวของเมล็ดเป็นยังไงครับ ดีครับ แล้วก็เม็ดตึงใสนะครับ เพราะว่าเราใช้ ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนสารเสริมประสิทธิภาพพืชจาก BUG คือไข่โตโปแม็กกับไบโอโปแม็กผสมกันครับพี่น้อง เขาก็สิเฮ็ดให้แตกกอดี ห่วงหนักนะครับ แตกกอดีห่วงหนัก นะครับเมล็ดตรงนะครับ เม็ดตรง นะครับกลับมาเบิ้งนะครับ พี่น้องครับ กำลังสิได้เกี่ยวอีกประมาณ อีก ไม่เกิน10วันนะครับ อีก10วันอีก10วันได้เกี่ยวแน่นอนนะครับสำหรับแปลงนี้ เป็นแปลงนาข้าวพันธุ์ นะครับ แปลงพันธุ์เขานะครับ ข้าวพันธุ์ไก่ทองคำ89นะครับ ผู้ใดต้องการติดต่อนะครับ ขอพันธุ์เขาขอซื้อนะครับ ขอซื้อพันธุ์ข้าวขอรายละเอียดเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อมาได้ที่ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นนะครับ ร้านแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่น หรือแฮปปี้การเกษตร